สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ติ่งให้สุด
<laughs>
<laughs>
ก็ถ้าถ้าถ้าทุกคนสังเกตหน้าเราสองคนก็คือตาบวมจมูกแดงมาก
ใช่ คือเราผ่านไอ้จุดเมื่อกี้มา จุดเมื่อกี้ก็คือแบบ
อืม
หวังว่าทุกถ้าทุกคนดู reaction ของเราไปแล้ว
ก็คือถ้าใครยังไม่ได้ดูก็แนะนำให้ไปดู reaction กันได้นะคะ เราก็ขายไงก็แบบอ่ะเผื่อมีคนมาดูวีนี้ได้แบบยังไม่ได้ดู
อ่ะ
react ช่องเราแล้วก็แบบเออแนะนำให้ไปดู
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เต็มที่มาก
เพราะว่า
ร้องไห้เนี่ยเต็มที่มาก
อืมเราเต็มที่มาก ใช่ประสบการณ์ตรงกันทั้งนั้น วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้เรา
<laughs> ก็ไม่น่านะก็ไม่น่าจะถามนะข้างหลัง
ดูจากชื่อคลิป
แต่วันนี้ไม่ใช่ reaction
ดูจากชื่อคลิป
ดูจากชื่อคลิปไว้ค่ะ
<laughs> นั่นแหละนะจ๊ะมันก็เราก็ต่อเนื่องกันเลยด้วยความที่เราอินกับเพลงมากเพลงเพราะมาก
ก็คือ อืม ใช่
เราก็จะมารี
อารมณ์อารมณ์เรายังอยู่ในนั้น
ใช่ใช่ด้วยความที่อารมณ์เรายังไม่แบบ
อืมใช่อืมแล้วก็คือมุมเราก็ยังไม่ได้ทำไงแล้วอ่ะวันนี้เพลงของบีเวอร์ก็ออกมาแล้วเราก็เลยทำพร้อมกันเลยจะได้แบบไม่ต้องแบบหลายรอบเลยแล้วก็แบบอ่ะอินมันทีเดียวร้องไห้ก็ร้องไห้ไปทีเดียวเลยจะได้จบ
เออเออไหนๆก็มาแล้วไหนๆเราก็มาถึงจุดนี้แล้วเราก็แบบทีเดียวเลยจ้าถ้าอยากจะจะร้องไห้ก็ทีเดียวไปเลย
ใช่ไหม ใช่ไหมเอาให้สุดแล้วหยุดที่ตาบวมก็คือคืนนี้อย่าลืมไปประคบน้ำแข็งนะจ๊ะให้อ่าเจลเย็นก็ได้
อ่ะไปเราไปดูกันเถอะเพลงมุมเพลงแรกเนาะเพลงมุม
มุม
ของ
อืม
คุณวนรของเรานะคะ
วอ กับพี่ติ๊กวงเพกาว
ใช่ค่ายนี้เขาทำทุกอย่างเลยจริง
อืม
ๆอืม
เดี๋ยวเราค่อยมาเดี๋ยวเราค่อยมา recap กัน
โอ้ย
ใครคนหนึ่งมีคำถามสักวันคุณอยากจะพบใครคำตอบในใจคือใครที่
อุ้ย
อือหื
คุณต้องการ
ออานันต์หว่อง
เธอคือคนที่ดีพร้อมใครใครต่างพากันชอบเธอ
อืม แอบชอบ
เธอคือคำตอบที่ทุกหัวใจ
หรือชอบแอบ
มุกปะเนี่ย
ใฝ่ ฝันและฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอเช่นกันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจแอบ
อืมยิ้มเบา
อืม
มองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไป ได้แอบมองเธอข้าง
โอ้
ๆโอ้ย
เดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้
โคตรดีอ่ะ
วไม่มีเงื่อนไขใดๆในความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้ ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ
หล่อจัง หล่อเกินไปแล้ว
อุ้ยมุมนี้ดีละมุนมากเลยอ่ะพี่บอก เจอกันก็ดีแล้วปะวะ
หากเราใกล้กันมากกว่านี้สักวันมันอาจจะไม่ดี บางสิ่งในใจฉันอาจทำ
งาม
อือหือ
เธอลำบาก
หมูยอทอดเมื่อกี้เนี่ย
เลยด้วยกันทั้งวันเลย
ปล่อยเธอลอยอยู่บนฟ้า
หมูยอ ใน
ขอมองดูเธอจากพื้นดิน
เราต้องลงทุกประเทศคือมิกซ์ยอ
แค่เพียงได้เห็นเธอฉันก็สุขใจ
เอ๊ะเขาเล่นบาส
แล้วแม้ฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอเช่นกันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป
อืม อืม
ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอ
อืม
ไม่เบานะยิ้มเนี่ย
ไม่สนใจแอบมองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไป
อืม อุ้ยน่ารักมาก
อืม feel แฟนมากเลยรูปเมื่อกี้
มองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้
ยิ่ง
ก็พอแล้วไม่มี
อ๋อ
เงื่อนไขใดๆในความหวังดีแค่ได้ชอบ
อุ้ย
อ้าว
เธออยู่ตอนนี
ติดกัน้
ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ
เนี่ยพอเป็นอย่างเงี้ยมันก็กระตุกต่อมเผือกของคนแอบชอบนะเว้ย
ถ้าวันหนึ่งเธอเหนื่อย
อุ้ย
ล้าจากเรื่องต่างๆจนเธอรู้สึกว่าโลกนี้เหมือนกับไม่
ชอบอ่ะ เอาต้นฉบับมาลงด้วย
ฉันชอบความแบบเอา
เหลือใคร โปรดจงรู้เอาไว้ ว่าโลกนี้ยังมีความห่วงใย จากมุมเล็กๆตรงนี้เสมอ
มันต้องเอาเจ้าของเพลงมา
ได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้วไม่มีเงื่อนไขใดๆในความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้
โอ้
โอ้ย
ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบ
ทุกคนที่ไม่ชอบเห็นพี่บัวร้องไห้มากอ่ะ มันแบบ
กับเธอ
เจ็บอ่ะ
เธอแค่เดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้วไม่มีเงื่อนไขใดๆในความหวัง
หืม
มัน
ดี
ตาม
พอเรื่องดีๆที่มีตอน
มันเมโล
แค่ได้พบเธอ
นี้
อารมณ์แบบ
คือการได้รู้ว่าเธอคนนี้ได้มีความสุขแค่
มีคน ของเขา
แค่เพียงเท่านี้ฉันก็อุ่นใจ
เพียงเท่า
พี่ว่ามือใครหรือว่ามือหยิน
โอ้
นิ้วสวยๆอ่ะมือหยินแน่นอน
มือหยิน ไม่ได้ชงค่ะแต่แบบจำมือตัวเองจำมือเมนตัวเองได้ไง
<laughs> ปรากฏไม่ใช่
มันจะเกินไปถ้าเราจำมือเมนตัวเองไม่ได้
อะไรเงี้ย
เออมันจะเกินไปแหละ
ได้แอบมองเธอแค่เดียวอยู่ที่มุมนี
อุ้ย ตรง้นี้เพราะอ่ะชอบอ่ะที่แบบให้พี่
ก็พอแล้
ไม
ติ๊กเขาเป็นร้องนำแล้วพี่วอลคอรัสอ่ะ
่มี ใคร
มันเพราะนะ
ใดๆในความหวังดีพอเรื่องดีๆที่มีตอนนี้
แค่ได้พบเธอ
อื
คือการได้รู้ว่าเธอคนนี้ได้มีความสุขแค่เพียงเท่า
ม เลิศ
เนาะ
นี้ฉันก็อุ่นใจ
เลิศมากจีจ
มันดีมากอ่ะมันดี
ี ไม่ไม่อยากจะแสดงออกอะไรในนั้นอืมคือแค่มองจากมุมนี้ก็อุ่นใจก็สังเกตดิมันจะมีหลายๆ
อืม
moment ที่พี่วอแบบแอบถ่ายแอบมองแอบ อะไรอย่างเงี้ย เออ
อืมแอบตลอดแบบในเพลงก็คือแบบมีตลอดนะ
อืม แล้วก็ หนัง ที่อยู่ในทีวี เออ
อืม
ก็นั่นแหละมันเป็น feel คนแอบชอบเนาะเวลาคนแอบชอบเขาแบบ มี feel ไหนเขาก็จะแบบหา หนังอะไรประมาณนั้นดูดูแล้วก็จะอินอินแล้วก็จะร้องไห้
เออพอเราแบบมันเราเราแบบมีเหตุการณ์ร่วมอ่ะอืม
มี keyword
ชอบแบบที่แบบ เอ็มวี
หลายๆอย่าง
อ่ะทำแบบ ให้แอบอะไรเงี้ย แล้วก็อันเนี้ยที่แบบ ที่ที่เป็นกระดาษโน้ตอ่ะ
อืม
มันเขียนว่าอะไรนะ เราที่โคตรไม่เข้าใจตัวเอง มันเป็นความเหนื่อยที่มีความสุขแต่บางทีอะไรนะแต่บางทีก็ท้อเอาจริงๆพออยู่เงียบๆคนเดียวแบบนี้มันก็รู้สึก safe zone โคตรๆปลอดภัยแต่มีข้อดีอยู่คือได้เจอก็ดีแล้วปะวะ
มองโลกในแง่ดีไงถึงจะไม่ได้รักถึงจะไม่ได้ อะไรก็ตามแต่ก็คือแบบ
อืม อืม
อย่างน้อยๆเราก็ได้เจอคนที่เราแบบ
เจอกันอืมเราก็ได้เจอกันแบบ
มีความรู้สึกดีให้อืม
อืมมันเป็นคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตอะคนดีคนดีๆคนหนึ่งอะมันดีอ่ะ
อันเนี้ย อ่ะเพลงมุมอ่ะมันคือเพลงของเบสเว้ยส่วนอีกเพลงหนึ่งอ่ะน่าจะเป็นเพลงของดิว
อืม ของดิว อ่ะ
เออ
เรา
เอ
เราไปฟังกัน
อ
ร้องโดยคุณ Bever Patsapon ของเรานั่นเอง เฮ้ยแบบเราไม่คิดว่าแบบเราจะได้มาฟังบีเวอร์ร้องเพลงนะเพราะบีเวอร์เคยพูดมานานมานานแล้วว่าเออเนี่ยจะมีเพลงแต่ไม่คิดว่าจะเป็นเพลงประกอบซีรีส์ไง
ใช่แล้วตอนแรกเรายังแบบเอ๊ะเสียงใครเสียงหยินเหรอเฮ้ยก็ไม่ใช่
บีเวอร์พูดนานแล้ว เออ
พี่วอนนี่ไม่ใช่เลยเสียงบอสเหรออ้าวไม่ไม่ไม่บอสไม่ร้องแบบ
เออ ไม่ใช่
คือแบบเดาอยู่ตั้งนานอ้าวบีเวอร์
เออ ก็มีคอมเมนต์บอกว่าเออเป็นเสียงบีเวอร์พอไปฟังเออใช่เสียงบีเวอร์จริงๆแล้วแบบเฮ้ย บีเวอร์เก่งจังวะ เออเราข้างหลังแหละเราเราข้างหลังบีเวอร์แหละ
อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ไปฟังเพลง อยากพูดความจริงว่ารักกันเลยดีกว่าค่ะ
รัก
เพิ่งรู้ว่าการแอบชอบใครสักคน
ทาดา
โอ้โห
มันทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยนะ
แล้วเปิดด้วยอันนี้
เราว่าบางที
แม่
มันอาจจะมากกว่าคำว่าชอบแล้วก็ได้
อีกคนนึง แอบมองอีกคนนึง อยากไปบอกรักอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่กล้า
อืม โอ้โหซีนนี้คือแบบ
<laughs> ขยี้เหลือเกินสิเนี่ย
เก็บมันเอาไว้ในใจมันนานคำพูดหวานๆที่อยากบอกเธอเมื่อถึง
เพราะอ่ะ
โอ้บีเวอร์
เวลา แต่ยังไม่กล้าทำเวลาสบตาเหมือนเธอจะรู้แต่ยิ่งอยู่ไกลยิ่งดูเหมือนเธอยิ่งไกล
เพราะมาก
ก็เลยไม่แน่ใจ อยากจะรู้เธอจะมีใจหรือเปล่าอยากจะรู้เธอมีคนอื่นหรือเปล่าต้องเก็บคำถามเอาไว้ในใจทุกวัน
โอ้ย
ทำไมเหมือนชอบอะ
อยากพูดความจริงออกไป ว่าใจฉันมีแต่เธอ
เพราะมาก
ไม่มีที่เหลือให้ใครคนอื่
เห็นไหมไม่มีที่เหลือให้เฟิร์น
นรักของฉันคือเธอคนเดียวอยากพูดความจริงว่ารักแต่กลัวว่าเธอไม่คิดเหมือนกันแล้วฉันจะทำอย่างไร
เฟิร์น ไม่ไม่ เธอมาทำไมเฟิร์น ไม่
ถ้าต้องเสียเธอไปฉันคงทนไม่ได้
ถ้ามึงอยากรู้อะว่าไอ้ดิวมันชอบเฟิร์นไหมอะมึงก็ไปบอกชอบไอ้ดิวเลยดิ
อืม
เธอคิดกับฉันยังไงไม่รู
ถ้ามันมีภาคสองนะ
้แต่ที่ฉันรู้คือคิดถึงเธอ
ฉันว่าเขาได้รักกัน
อืม
แทบทุกเวลา อยากให้เราใกล้กัน
มันต้องอยู่แบบปะ
ไม่ต้องมีภาคสองก็ได้ตอนนี้เขารักกัน
อยากจะรู้เธอจะมีใจหรือเปล่า
อืมเพราะในชีวิตจริงเขาก็รักกัน
อยากจะรู้เธอมีคนอื่นหรือเปล่า
เฟิร์น
ต้องเก็บคำถามเอาไว้ในใจทุกวั
ตอนยืนเฟิร์นคือแบบมองบนมากจ้า
น อยากพูดความจริงออกไป
โอ้ยบีเวอร์แบบ
ว่าใจฉันมีแต่เธอ
ดี
ไม่มีที่เหลือให
ดี
ใคร
เยี่ยม
คนอื่นรักของฉันคือเธอคนเดียวอยากพูดความจริงว่ารักแต่กลัวว่าเธอ
เป็นพระอาทิตย์เหรอ <laughs> เหมือนมีแสงออกมา
ไม่คิด
เออ
เหมือนกั
อันนั้นคือ
ก็ดี
น
พระเจ้า
แล้วฉันจะทำอย่างไร
อันนั้นคือพระเจ้า
ถ้าต้องเสียเธอไป ฉันคงทนไม่ได้
โอ้ยเป็นของดีอีกคนหนึ่งในลูกี้อ่ะ
เป็นไปได้ไหม
อืม
ที่เธอจะคิดเหมือนฉั
บีเวอร์นี่คือแบบอีกหนึ่งคนแบบที่ดีมากๆของลูกี้เลยนะ
น จะได้เลิกทรมานสักที
อืม
อยากพูดความจริงออกไป ว่าใจฉันมีแต่เธอ ไม่มีที่เหลือให้ใคร
อืม
คนอื
ฉันชอบ่
อืม
น
ตอนที่พอบอกว่าไม่มีที่เหลือให้ใครคนอื่นแล้วแม่ง
รักของฉันคือเธอคนเดียวอยากพูดความจริงว่า
มีแบบเฟิร์นมาแล้วก็แบบ
เออ
รักแต่กลัวว่าเธอ
เป็นไงล่ะเขาไม่ได้แบบชอบเธอ
ไม่คิดเหมือนกั
ลองบนจ้ะ โอ้ยซีนนี้เจ็บจริงทุกคน
น แล้วฉันจะทำอย่างไร
อึดอัดอะมันเป็น
ถ้าต้อง
แล้วใคร
ซีนที่
เสียเธอ
ดูก็คือแบบ
อึดอัด
ไป
ใช่ไหม
ฉันคงทนไม่ได
แล้วพี่วอคือเล่นเก่ง
้
มากซีนแบบเนี้ย แล้วอารมณ์พี่วอแม่งไต่ไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช
ชอบ่
หรือว่าเราควรปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ ได้แอบมองคนที่ชอบ ในมุมของเราคนเดียวแบบนี้ต่อไปดีนะ
อยากพูดความจริงออกไป ว่าใจฉันมีแต่เธอ ไม่มีที่เหลือให้ใคร
จึก จึกไหมจึก
คนอื่นรักของฉัน
เยี่ยม
เพราะมาก
มือ ที่สุดบีเวอร์คือดีเยี่ยมดีเลิศนี่ค่ะนี่นะคะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปเลยค่ะบีเวอร์เยี่ยมมาก คือ คนอะไรแบบหล่อก็หล่อเก่งก็เก่งร้องเพลงเพราะ ที่สุด
เขาข้างรักทุกคน เขาข้างรัก เขาข้างรัก
โอ้ย ก็
นี่คือตัวอย่างคนข้างรักนะทุกคน
บีเวอร์ดีอะ
ดูดูไว้เป็นตัวอย่างถ้าวันไหนมี อ่าอะไรแบบเนี้ยก็ เท่ากับข้างรัก
อะไรใครข้างรักไม่มี
อ่าเสียงสูงด้วยทุกคนทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วยเป็นข้างรัก
เจียม บีเวอร์เจียม เจียมอะไรไม่รู้เจียม บ้าไม่ไม่เคยข้างรักไม่เคยข้างรักใครจริง
เย็นก่อนอานนท์
อานนท์ไม่รู้แต่นี่คืออานันท์
อ้าว
ก็คือแบบเพลงเนี้ยมาตั้งแต่ อี พี แรกนะแต่มาปล่อย อี พี สุดท้าย
ใช่
มันคือความรู้สึกของดิวเลยเพลงเนี้ย
ใช่ ใช่ คือเราแบบเราฟังแล้วเราก็แบบ เออว่ะอีกคนนึงก็ได้แต่แอบชอบไม่กล้าบอกอีกคนนึงก็ชอบนะแต่ไม่กล้าบอก
อืม เออไม่ไม่ใช่ไม่อยากไม่ใช่ไม่ไม่อยากบอกเลยแบบไม่กล้าบอกอยากบอกเว้ยแต่กูไม่กล้าแต่อีกคนแม่งแบบ กูได้แอบชอบอะกูไม่กูไม่อยากบอก
ไม่กล้า
ไม่กล้าที่จะบอกแบบไม่อยากบอกเลย
ช่วยจับสองคนเนี่ยมาจับมือกันแล้วก็ ไปต่อค่ะไปเดทกัน
แล้วคนแล้วคนแล้วคนที่ แล้วคนที่เอาสองคนนี้มาจับมืออ่ะคือไบรท์กับเดฟ จับไบร์ทกับเดฟมาจับมือให้ให้มาจับมือเบฟกับดิวมาจับกันโอเคนะ
เฮ้ยจริงๆเรื่องนี้อาจจะมีคู่ที่สมหวังอยู่นะ
เออว่าเขาแอบไปตอนไหนเนี่ย
เขาไปจีบกันตอนไหนอ่ะ เลิกลักแล้วนะเอาจริงๆตอนนั้นน้องวินเลิกลักอยู่นะ
นั่นสิ
มันมาขอรูปไง
เลิกลักมากเรา
เอาเพื่อนมึงก็ถ่ายนี่
ซีรีส์นับดี คนร้องเพลงก็ดีค่ะ
เออเออเอออ่ะจะว่าไปมันได้ข้อคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องซีรีส์ไม่จำเป็นต้องสมสมหวังเสมอไปนะ
อืม
อืม
อืมอืม มันจบดีใช่ว่ามันจบดี
เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้ยได้สูงมาก ในชีวิตจริง
อืม แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจบจากนั้นก็คือยังไง
ยังไงก็อยากดูเฟิร์นนะ
เราก็ต้องไปคิดกัน
โอเค ฉะนั้นวันนี้ช่องหนึ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ถ้ามีคอนเทนต์หยิ่นวอร์ไหนมาอีก รับรองว่าเราไม่พลาดแน่ๆ วันนี้ไปค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อย่าลืมไปกดไลค์ให้บีเบอร์ด้วยนะคะ
อย่าลืมไปฟังเพลงของพี่วอกันนะ